สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Chan Za นะครับ วันนี้เราเอารถคีบมาคีบเอาอ้อยพันธุ์นะครับ รถคีบของเรา สีส้ม เครื่อง10ล้อ เป็นคีบดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงคัสซีใช้เหล็ก หนา คัสซีไม่ใช่คัสซีจากรถ6ล้อหรืออะไรนะครับ ทำขึ้นมาเองนะครับคัสซี รถคีบอ้อย สาเหตุที่ต้องใช้รถคีบ6ล้อคือ เวลาเคลื่อนย้ายแปลงมันจะวิ่งเร็วครับ วิ่งได้เป็นร้อยนะครับเนี่ยอันนี้ ถ้าติดรถไถเวลาเคลื่อนย้ายแปลงมันจะช้านะครับ แต่ รถคีบ6ล้อของเราเร็วมาก วิ่งเร็ว อันนี้เถ้าแก่คิดคีบเองนะครับลูกน้องไม่อยู่ ขึ้นพันอ้อยไม่มีคนขึ้นนะครับใช้รถคีบ วางเลยนะครับ คีบเอาพันอ้อยไปปลูก อ้อยตุลาแต่ปลูกเดือนพฤศจิกา นี่คนงานตัดพันอ้อยของเราก็ยังตัดอยู่ครับ คนคีบก็คีบ ใช้คนกองเอาครับกองอ้อย เพื่อจะไม่ให้ติดใบเยอะ เวลาปลูกจะปลูกง่าย อันนี้ก็รถรอรับคนงานกลับบ้าน ตัดไปปลูก20ไร่เราจะใช้พันธุ์อ้อยอยู่ที่ 1,500 มัด มัดละ13ลำ พันธุ์อ้อยของเราก็เป็นพันธุ์อ้อยขอนแก่น3ขอนแก่น3ใช้มา หลายปีแล้วครับพันธุ์ขอนแก่น3เพราะว่าพันธุ์นี้จะทนต่อแล้งและก็โรคภัยโรค พันธุ์ขอนแก่น3อ้อย 1,500 มัดจะวิ่ง2เที่ยวนะครับ เพราะว่าไม่กล้าใส่เยอะ ใส่เยอะไม่ได้กลัวตำรวจ อ้าว ไปอย่างน้อยเนี่ย ไปหัวหน้าโรงงานมาเฮ็ดไว้บ่ แก่น3อ้อยใหม่ ตาเขียว ตาดี ลำปลายจะออกแดงแดง แดงส้มๆ ตาดีครับ ตุ๊ปูติปิ มีแต่ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยส่วนมาก จะมียาง ช่วงโครงการที่ทักษิณให้ปลูกอยู่ ปนอยู่หลายไร่ครับ อย่างโครงการก็เยอะ ป่าอ้อยก็เยอะ ที่จังหวัดเลยของเรานะครับ จังหวัดเลย ยกขึ้นอีก วางเลย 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 ใบอ้อยก็จะติดมาด้วยนิดหน่อย อ้อยใหม่นะครับ อ้อยเป็นอ้อยปลูก เดือนมีนา ใช้น้ำหยด แปลงนี้ปลูกน้ำหยด รถชีพทำอยู่ หนองหิน ของช่างมุด ราคาคันนี้ก็โอ้แพงอยู่นะครับ รถชีพคันนี้ เหล็กแพง รถก็แพง ใช้งานดีเยี่ยม เบรกทิฟฟี่ คลัตช์ลม พวงมาลัยพาวเวอร์ วิ่งเร็ว เร็วแรง เดี๋ยว จะมีคลิป ใหม่ๆมาให้ดูครับตอน เอาอ้อยไปปลูก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ด้วยครับ กับช่อง Chan Za ครับ สวัสดีครับ